คั่วพริกตำแจ่วพี่น้อง มื้อนี้เมนูตำแจ่วเลยจ้า นึ่งผัก อันนี้ข้อยกำลังสินึ่งข้าวเหนียว เซอะข้าว ข้อยกำลังจะเซอะข้าวเลย เจ้าคือได้ยินมาเซอะข้าว ข้าวใหม่เด้อนี่จ้า ข้าวใหม่ หอมๆ ตำแจ่ว ตำแจ่วกันพี่น้อง ตำแจ่วจ้ำกินแซ่บๆพี่น้อง ขาลายบ่พวกเจ้า ข้อยก็ตำมือหนึ่ง ก็จับกล้องมือหนึ่ง ตำแจ่วกินกับนึ่งผักนึ่งปลา ตำแล้วเด้อ มากินเด้อ เสร็จแล้วพี่น้อง ตำเสร็จเรียบร้อย นึ่งปลาทูเลยจ้ะ แล้วก็นึ่งผัก นึ่งร้อนๆนะจ๊ะ นึ่งเสร็จใหม่ๆ กินนึ่งผักกันนำกันนะจ๊ะ ตำแจ่ว